เสียงอ่านพระไตรปิฎก 84,000 พระธรรมขันธ์ เรื่อง ว่าด้วยวิเวกสามอย่าง คำว่าวิเวก ในคำว่าผู้เป็นเช่นนั้นแล ย่อมอยู่ไกลจากวิเวกได้แก่ วิเวกสามอย่างคือ 1. กายวิเวก คือความสงัดกาย 2. จิตตวิเวก คือความสงัดใจ 3. อุปธิวิเวก คือความสงัดอุปธิ กายวิเวกเป็นอย่างไร คือ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ย่อมใช้สอยเสนาสนะที่สงัด คือป่า โคนต้นไม้ ภูเขา ซอกเขา ช่องเขา สุสาน ป่าดงดิบ กลางแจ้ง ลอมฟาง และมีกายสงัดอยู่คือ เดินรูปเดียว ยืนรูปเดียว นั่งรูปเดียว นอนรูปเดียว เข้าหมู่บ้านบิณฑบาตรูปเดียว กลับรูปเดียว นั่งในที่ลับรูปเดียว อธิษฐานจงกรมรูปเดียว เที่ยวไป อยู่ เคลื่อนไหว เป็นไป เลี้ยงชีวิต ดำเนินไป ยังชีวิตให้ดำเนินไปลำพังรูปเดียว นี้ชื่อว่า กายวิเวก จิตตวิเวกเป็นอย่างไร คือ ผู้บรรลุปฐมฌานย่อมมีจิตสงัดจากนิวรณ์ ผู้บรรลุทุติยฌานย่อมมีจิตสงัดจากวิตกและวิจาร ผู้บรรลุตติยฌานย่อมมีจิตสงัดจากปิติ ผู้บรรลุจตุตถฌานย่อมมีจิตสงัดจากสุขและทุกข์ ผู้บรรลุอากาสานัญจายตนะสมาบัติ ย่อมมีจิตสงัดจากรูปสัญญา ปฏิฆสัญญา นานัตตสัญญา ผู้บรรลุวิญญาณัญจายตนะสมาบัติ ย่อมมีจิตสงัดจากอากาสานัญจายตนะสัญญา ผู้บรรลุอากิญจัญญายตนะสมาบัติ ย่อมมีจิตสงัดจากวิญญาณัญจายตนะสัญญา ผู้บรรลุเนวสัญญานาสัญญายตนะสมาบัติ ย่อมมีจิตสงัดจากอากิญจัญญายตนะสัญญา ผู้เป็นพระโสดาบันย่อมมีจิตสงัดจากสักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉา สีลัพพตปรามาส ทิฏฐานุสัย วิจิกิจฉานุสัย และเหล่ากิเลสที่อยู่ในพวกเดียวกับสักกายทิฏฐิเป็นต้นนั้น ผู้เป็นพระสกทาคามี ย่อมมีจิตสงัดจากกามราคะสังโยชน์ ปฏิฆะสังโยชน์อย่างหยาบ กามราคานุสัย ปฏิฆานุสัยอย่างหยาบ และเหล่ากิเลสที่อยู่ในพวกเดียวกับกามราคะสังโยชน์เป็นต้นนั้น ผู้เป็นพระอนาคามี ย่อมมีจิตสงัดจากกามราคะสังโยชน์ ปฏิฆะสังโยชน์อย่างละเอียด กามราคานุสัย ปฏิฆานุสัยอย่างละเอียด และเหล่ากิเลสที่อยู่ในพวกเดียวกับกามราคะสังโยชน์เป็นต้นนั้น ผู้เป็นพระอรหันต์ย่อมมีจิตสงัดจากรูปราคะ อรูปราคะ มานะ อุทธัจจะ อวิชชา มานานุสัย ภวราคานุสัย อวิชชานุสัย เหล่ากิเลสที่อยู่ในพวกเดียวกับรูปราคะเป็นต้นนั้น และสังขารนิมิตทั้งปวงภายนอก นี้ชื่อว่าจิตตวิเวก อุปธิวิเวกเป็นอย่างไร คือ กิเลสก็ดี ขันธ์ก็ดี อภิสังขารก็ดี ตรัสเรียกว่า อุปธิ อมตะนิพพาน ตรัสเรียกว่า อุปธิวิเวก คือธรรมเป็นที่ระงับสังขารทั้งปวง เป็นที่สลัดทิ้งอุปธิทั้งหมด เป็นที่สิ้นตัณหา เป็นที่คลายกำหนัด เป็นที่ดับกิเลส เป็นที่เย็นสนิท นี้ชื่อว่าอุปธิวิเวก กายวิเวกย่อมมีแก่บุคคลผู้มีกายหลีกออกแล้ว ยินดีในเนกขัมมะ จิตตวิเวกย่อมมีแก่บุคคลผู้มีจิตบริสุทธิ์ ถึงความเป็นผู้ผ่องแผ้วยิ่ง และอุปธิวิเวกย่อมมีแก่บุคคลผู้ปราศจากอุปธิ บรรลุนิพพานอันปราศจากปัจจัยปรุงแต่งแล้ว คำว่า ไกลจากวิเวก อธิบายว่า ผู้ข้องอยู่ในถ้ำอย่างนี้ ถูกกิเลสมากหลาย ปิดบังไว้อย่างนี้ จมลงในเหตุให้ลุ่มหลงอย่างนี้ ย่อมอยู่ไกลจากกายวิเวกบ้าง ไกลจากจิตตวิเวกบ้าง ไกลจากอุปธิวิเวกบ้าง คือ ไกล ห่างไกล แสนไกล ไม่ใกล้ ไม่ใกล้เคียง ไม่ชิด ไม่ชิดใกล้ ขออภัยนะคะ ไม่ใกล้ชิด คำว่าผู้เป็นเช่นนั้นได้แก่ ผู้เป็นเช่นนั้น คือ ผู้เป็นอย่างนั้น ผู้ดำรงอยู่อย่างนั้น ผู้เป็นประการนั้น ผู้มีส่วนอย่างนั้น จมลงในเหตุให้ลุ่มหลง รวมความว่า ผู้เป็นเช่นนั้นย่อมอยู่ไกลจากวิเวก ข้อความจากเชิงอรรถ วิจิกิจฉา ความลังเลสงสัยในฐานะแปดอย่างคือ 1. ความสงสัยในทุกข์ 2. ความสงสัยในทุกขสมุทัย 3. ความสงสัยในทุกขานิโรธ 4. ความสงสัยในทุกขานิโรธคามินีปฏิปทา 5. ความสงสัยในส่วนเบื้องต้น 6. ความสงสัยในส่วนเบื้องปลาย 7. ความสงสัยทั้งในส่วนเบื้องต้นและส่วนเบื้องปลาย ความสงสัยในธรรมที่อาศัยกันเกิดขึ้น คือ ความที่ปฏิจจสมุปบาทมีอวิชชานี้เป็นปัจจัย สีลัพพตปรามาส คือความถือมั่นศีลพรต โดยสักว่าทำตามๆ กันไปอย่างงมงาย เห็นว่าจะบริสุทธิ์หลุดพ้นได้ด้วยศีลพรต กามราคะสังโยชน์ กิเลสอันผูกใจสัตว์ ธรรมที่มัดสัตว์ไว้กับทุกข์ หรือผูกกรรมไว้กับผล คือความกำหนัดในกาม ความติดใจในกาม รูปราคะ คือความกำหนัดด้วยอำนาจความพอใจในรูป อรูปราคะ คือความกำหนัดด้วยอำนาจความพอใจในอรูปภพ ข้อความจากพระไตรปิฎกเล่มที่ 29 พระสุตตันตปิฎกเล่มที่ 21 ฉบับมหาจุฬา ขุททกนิกาย มหานิเทศ เสียงอ่านโดยบัวสวรรค์